รัว
มีครัวด้วย
ตู้เย็นใหญ่มากไมโครเวฟกินข้าวให้ด้วยนะ
ตู้เย็น
ก็มีเครื่องซักผ้า R Resident Plus Sapporo
อืม
มาถึงแล้วก็เช็คอินใน iPad เขาก็จะให้รหัสมานะคะ ก็ไปกด แล้วก็เข้าไปในที่พักได้เลย
แล้วก็ รหัส เปิดแล้ว
เปิดแล้ว ห้องกว้างอยู่นะ ที่เราเดินเข้าไป ใหญ่มาก ที่พักของ Airbnb โอ้ ใหญ่อยู่นะ คืนละ 9,000 เยนอ่ะ อันนี้ ห้องน้ำเสร็จแล้วก็มาที่นี่นะคะ เราก็จะเจอคนผู้ชายหล่อคนหนึ่งโอ้ อันนี้ก็เป็นเตียงนอน กว้างอยู่นะ มีทีวีให้ด้วย โต๊ะทานข้าว
อืม
แล้วก็ อันนี้เป็นครัว
มีครัวด้วย
ตู้เย็นใหญ่มากไมโครเวฟ
ตู้เย็นไมโครเวฟ
อันนี้มีน้ำยาล้างจานให้ด้วยนะ
อืม
เตา
ก็มีอันนี้ด้วยนะ
ทำอาหาร ขยะใหญ่มาก ช้อนส้อมกินข้าวให้ด้วยนะ ก็มีเครื่องซักผ้า นี่
แก้วจานถ้วย
แก้วจานถ้วยมีครบหมดเลย เครื่องซักผ้า แล้วก็อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำ
ใหญ่อยู่นะ
อืม
คือเขาให้อุปกรณ์หมดเลยอะ่ะ โอเค ถือว่าโอเคเลย กว้างด้วยนะ คุ้มนะ 9,000 เยนเนาะ
อันนี้บอกแล้ว
จบการรีวิวแล้ว บาย